Huawei Mate 40 Series กับภาพ render แรก สวยนะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกนะครับของหัวเว่ยนะครับ เจ้า Huawei Mate 40 Pro Series นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีรูป leaks แล้วก็ rumors นะครับ หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนี่ยจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยเจ้าข่าวของเจ้า Mate 40 เนี่ยตอนนี้มันก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาของมันเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง OnLeaks นะครับ แล้วก็ Handset Expert นะครับเขาก็ร่วมกันแล้วก็ทำเจ้าตัวภาพ render เนี่ยออกมานะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวด้านหน้าของสกรีนเนี่ยแรกๆเนี่ยที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็น notch นะครับ แต่ว่าพอในรุ่นนี้เนี่ยใน Mate 40 เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็น Dual Punch Hole นะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว P40 Pro Series นะครับ แต่ว่าในเรื่องของกล้องหรือว่ารายละเอียดของกล้องเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องรอมาลุ้นในการอัปเดตอีกทีนึง ในส่วนด้านหลังดีกว่า ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบกลมๆนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับเจ้าตัว คล้ายๆเหมือนกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้าตัว Mate 30 Pro นะครับ ส่วนขอบข้างเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Curve Screen นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ยก็จะชอบเป็นแบบจอแบนมากกว่า เพราะว่าเวลาทัชแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดสักเท่าไหร่ คุยกันในเรื่องของตัวชิปเซตกันนิดนึงดีกว่านะครับ ชิปเซตตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เจ้าตัวคิรินนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 1020 แล้วก็รองรับเนี่ยโมเด็ม 5G ด้วยนะครับ ก็คือใช้ได้ยาวๆเลย แต่ว่านะครับ คือมันก็ยังมีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่ามันมีข่าวลือออกมานะครับ ว่าทางหัวเว่ยเนี่ยมีโอกาสที่จะอาจจะใช้นะครับเจ้าชิป MediaTek ได้เหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของอย่างที่เรารู้กันอยู่ เพราะว่าทางจีนกับอเมริกาเนี่ยเขาก็แอบทะเลาะกันอยู่นะครับ เวลาที่เราจะใช้ GMS เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ถ้าเกิดว่าทางหัวเว่ยเนี่ยลองเปลี่ยนมาใช้เจ้าตัว MediaTek เนี่ยทางพวกเราเองผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะใช้กันได้สบายมากขึ้น ว่าคิรินน่ะคือถ้าเกิดสำหรับคนที่เคยใช้นะครับ ผมเองก็ใช้อยู่ คือในการบริหารการจัดการแบตเตอรี่เนี่ยมันทำได้ดีมากๆ แล้วก็เจ้าตัวคิริน 1020 5G ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ based on 5 nanometers นะครับ ซึ่งมันก็คือมันต้องแรงมากๆ แล้วก็แบบ powerful มากๆอ่ะ แล้วก็มาคุยในเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ คือในตัวของ Mate 40 ตัวธรรมดาเนี่ยจะใส่แบตเตอรี่มาให้เราเนี่ย 4,500 mAh แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว Pro เนี่ย โอ้โห ก็แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ให้มาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ให้มา 5,000 mAh ซึ่งถ้าบวกกับความสามารถของคิรินในการบริหารการจัดการเนี่ย ผมคิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะอยู่ได้แบบ 3-4 วันน่ะนะครับ เป็นอย่างต่ำ ส่วนในเรื่องการชาร์จเนี่ยนะครับ ก็จะรองรับ 40 วัตต์นะครับ เป็น wireless charging นะครับ และในส่วนของชาร์จเร็วธรรมดาเนี่ย ก็รองรับชาร์จเร็วแบบเสียบสายนะครับ ถึง 66 วัตต์ fast charging เลยทีเดียว แล้วก็มาพูดในเรื่องของสเปคหน้าจอนิดนึงนะครับ หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ขนาดรูปร่างของมันถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะรู้นะครับ ก็คือขนาดเนี่ย 162.8 นะครับ คูณกับ 75.5 แล้วก็คูณกับ 9 มิลลิเมตรนะครับ ก็ยังรันด้วย EMUI 11 อยู่ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือจะไม่มีนะครับเจ้า GMS ก็คือเราไม่สามารถใช้ Google ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้เนี่ยก็ต้องมีวิชามารนิดนึงนะครับ แต่ใจผมเองเนี่ยก็อยากจะรอรุ้นนะครับ HMS ให้เขาพัฒนาให้ได้ดีกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ใช้เจ้าตัว HMS อยู่เนี่ยนะครับก็ Active User เนี่ยอยู่ใช้กันถึง 750 ล้านคนนะครับ นี้สถิติอันนี้เนี่ยคือไม่หลอกไม่หลอกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถิติของเดือนกรกฎาคมปี 2020 นี้เองนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ แล้วก็ทุกคนคิดว่ายังไงรอเจ้าตัว Mate 40 Series นี้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ก็เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมแชร์ subscribe.